ชุด Facebook ด้านไลน์เพื่อนเราซ่อมได้ทุกท่านนะครับ อันนี้มาใน ของกระทะน้ำร้อน ตัวนี้นะครับ เป็นอินฟราเรดไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ มันเป็นคลื่นความร้อนนะครับ อยู่ๆก็ลืมโอเคนะครับ การลูกค้าบอกว่ามันเงียบไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ลองเสียบปลั๊กดูนะครับแล้วก็ลองมาเทสกันดูนะครับ ไฟติดนะครับ ลองกดดูก่อน กด power มันก็ตั้งได้อยู่นี่ครับพัดลมทำงาน แต่มันขึ้น E1 เอ้ย31อะไรเนี่ย แล้วมีเสียงเตือนครับผม กดบวกลบไม่ไป มันขึ้นเตือนนะครับ E1 นะครับมันขึ้น E1 เนาะเตือนเราว่า มีตัวขัดข้องด้านในนะครับ เดี๋ยวลองปิดกัน ลองเปิดใหม่อีกรอบ อันนี้บวกลบนี่คือความร้อนเนาะเพิ่มลด นะครับ พอมันขึ้น E1 แล้วมันก็ไม่ไปไหนแล้วครับมันอยู่ครับผมปิดครับ ก็สรุปขึ้น E1 เนาะ ถอดปลั๊กครับเมื่อเราซ่อมทุกครั้ง ต้องรื้อดูครับผมว่าด้านในมันเสียหายอะไร เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆ แล้วกันนะครับวิธีการถอดก็ มีน็อต1 2 3 4 5ประมาณ7ตัวนะครับ ตอนถอดเดี๋ยวผม ไม่ให้ดูนะครับเดี๋ยวตอนรื้อออกมาเลย
ทำใจอีก5
ก็ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเจอแผง เป็นแผงขดลวดแบบนี้นะครับ
Happy birthday to you ไม่มีใครเอามือ
ก็นี่เป็น ตัวทำความร้อนตัวนี้ความร้อนนะครับต้องใช้สนามแม่เหล็กนะครับ
และมันก็ไม่มีใครเอาจริงๆ
ที่เป็นเหล็กนะครับมาวางถึงจะเกิดความร้อนได้นะครับทีนี้มันขึ้นฟ้อง E1 นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดดูด้านในกันนะครับ1 3ตัวน็อต3ตัว ตัวนี้เป็นสายดินเอาสายดินออกก่อนนะครับ ครับก็ถอดออกมา ตรงนี้
Happy birthday to you ไม่มีใครเอามึงหรอกอีนางนี้
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนจะหลวมตัวนี้ดึงออกง่ายเกิน
ก็มันจริงไหมล่ะ
เมื่อกี้ดึงออกง่ายมาก
ไม่เชื่อมึงลองไปส่องกระจกดูแล้วถามกระจกว่าจะมีใครเอาไหม
เหมือนตัวนี้หลวมเลย
กระจกจะตอบมึงว่าไม่มีใครเอามึงหรอกอีนาง
ลืมสังเกตนะครับ ตัวนี้หลุดหรือเปล่า
อ๋อ
โอเคดึงออกมาแบบนี้แล้วนะครับ
นายอีหาเน็ตกูปิว
ตรงนี้ก็จะเป็น
เน็ตกูไม่ได้ปิวอะเกม Roblox มันก็ต้องใช้สิคะเน็ตน่ะ
มาสังเกตอะไรกันนะครับ ก็ดูซีไม่บวมนะครับซีไม่บวม
ใช้มันคนละเกม Roblox กันหรือเปล่า
ไม่มีตัวไหนแตกนะครับ
อันนี้ Roblox อันนั้น robot อันนั้นหุ่นยนต์หรือเปล่า
ฟิวไม่น่าขาด
เฮ้ยกูตก
เพราะว่ามันไม่ได้ช็อตนะครับ ถ้าฟิวขาดไปมันจะไม่ขึ้นเนาะอันนี้ฟิวไม่ขาดนะครับ
Happy birthday to you ไม่มีใครเอามึง
ทีนี้ พัดลมหมุน พัดลมหมุนปกติ อาจจะเป็น หม้อแปลงนะครับหม้อแปลง หรือว่าตัวไหนไม่จาไฟครับ เมื่อกี้ตัวนี้มันหลวมๆนะครับ สงสัยจริง ลองใส่เข้าไปแล้วก็เสียบใหม่ อาจจะเป็น อะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้ คิดดึงออกมาง่ายมาก เดี๋ยวผมจะไม่ใส่น็อตนะครับเดี๋ยวผมจะวางเหมือนเดิม ครับเพื่อนๆครับก็ ผมถอดน็อตออกทั้งกิจทั้งหมดเลยนะครับ ก็หงายมาดูด้านหลัง มาดูว่า มีอะไรแปลกหูแปลกตาหรือว่ามีอะไรเสียหายไหมครับ เจอแล้วครับผม เจอแล้วครับนี่ครับ ก็อาการนี้น่าจะ นี่ครับ เป็นปุ่มๆตรงนี้ครับเนี่ยเห็นนี่ ตัวนี้เลยครับผม น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ เครื่องไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกัน นี่ครับ ตัวสีดำนี่ครับ เดี๋ยวจะถอดเอาออกมาแล้วก็ เอาไปซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ถอดออกมาดูก่อนนะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอะไรตัวนี้นะครับที่ผมไปหาซื้อมานะครับ
คงจือแต้ซือ
ได้อะไร2 ไมโครนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับเพื่อนคอยดูนะ
ขอถามว่าคงจือแต้ซือ หมายความว่าจะทำร้ายของคงทงใช่หรือไม่
ครับ เห็นไหมครับ2ไมโครนะครับ
ส่วนราชสีห์ขนทองเจียซุ่น
นี่ครับ
ไม่ใช่ศิษย์ของคงทงใช่หรือไม่
อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าไฟมันไม่สว่าง
ว้าว
ครับเห็นชัดเจนนะครับนี่
ไม่มีใครบงการข้า
2 ไมโคร
ข้าน้อยแค่หวังว่าหกสำนักกับพรรคเบกาอยู่เคียงข้าปรองดองกัน
นี่ครับตรงนี้ เสร็จแล้วมันแตกนะครับมันแตกแบบนี้เนาะ พอมันแตกเสร็จนะครับเราไปร้านอะไร ปรากฏว่า ร้านอะไรดันไม่เปิดนะครับวันนี้ก็ ไปล่อซีพัดลมมาเลยครับเนี่ย ก็ซีพัดลมมันก็2ไมโครเหมือนกันครับนี่ครับ
ใจทำไมจะไม่รักฉัน
ตัวเดียวกัน2ไมโครเหมือนกัน แต่
เฮ้ยมันเป็นอะไร
มันจะต่างกันตรงที่ว่า ขาครับขานี้เป็นขาแหลมๆครับแต่นี้เป็นซีพัดลมมันจะเป็นขายาวๆอย่างนี้เนาะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจใส่ใจอะไรมันมากครับเราก็โยงมาก็ต่อด้านหลังเลยครับเนี่ยต่อใส่ด้านหลังเลย
อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
โยงเขาต่อด้านหลังเสร็จแล้วก็ แอบไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ
ก็เปล่าประโยชน์
เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูกันนะครับเดี๋ยวเราประกอบเลยครับนี่ตั้งไว้งี้เนาะ ไม่ต้องใส่ขาก็ได้นะครับ เอาดัดแปลงไทยใส่เอาครับดูซิว่าหม้อน้ำร้อนแม่เหล็กมันจะทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยครับ ก็ใส่กระทะใส่น้ำนะนี่เป็น จานเหล็กธรรมดานี่นะครับ ก็เสียบปลั๊กครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะร้อนแล้ว
กูไปแล้วมึงตามมานะระวังความตายด้วยนะ
อุณหภูมิมันจะได้หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็กด power ครับ อันนี้เป็นตัวบวกลบนะครับเดี๋ยวเรากด start ตัวนี้นะ300เราจะลบเราก็กดตัวนี้ครับ มันร้อนไปนะครับเรากดได้ มันไม่ขึ้น E1 แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเปลี่ยนอะไรไปเรียบร้อยครับ เราจะให้มันอยู่สัก150ก็พอสัก80นะ
ข้านั้นไม่ได้สกัดสำนัก
เดี๋ยวกูมี 1,200
ปัญหาอยู่ตัวเดียวนะครับตัวนี้ครับแตกครับมันร้อนนะครับมันเลยแตก นี่ถึงกับระเบิดเลยนะครับเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไร
สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะร้อนหรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมกดไป120นะครับเมื่อกี้กดไป80มันเป็นอุ่นนะครับอันนี้ผมเป็นแบบ เขากินซุกี้กันนะครับต้องตั้งถึง300เลยนะครับ
แต่ต้องรีบรักษาให้
มันจะร้อนเร็วมาก ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับเม็ดขึ้นแล้วครับผม นี่ก็ควนขึ้นแล้ว
นอกจากครั้งนี้ที่เดินทาง
ควนในน้ำนะครับไม่ใช่ควนเครื่อง
หลายปีมานี้ไม่เคยออกจากเส้าหลินแม้แต่ก้าวเดียว
มันก็ร้อนแล้วครับ
อัศนีบาเส้นนี้เลย
ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับก็เปลี่ยน C 1ตัวนะครับผมเอา C พัดลมใส่ไปเลยนะครับ
เราเช่นนี้ไม่ได้ แต่สิ่งอย่าเพิ่งโมโห
ค่ามันก็400โวลต์นะครับ400โวลต์แล้วก็2ไมโครนะครับใส่เข้าไปก็หาที่ไว้ดีๆเนาะมันเป็น C ตัวเดียวแต่มันไม่มีขานะครับเราใช้สายต่อ เอานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ น่าจะจบคลิปแค่นี้เนาะถ้ามีอะไรก็จะเอามาฝากกันเพื่อนอีกนะครับสำหรับคลิปดีๆนำมาฝาก คลิปนี้ต้องลาเพื่อนไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันอีกก็จะนำมาซ่อมอีกนะครับก็คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ